มี beauty blogger คนหนึ่งค่ะ เธอบอกว่าฉันขอโทษสำหรับผู้ที่อาจจะเคยประสบกับสิ่งแบบนี้ อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน ระหว่างที่พวกคุณเนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในเกาหลีใต้ ซึ่งเธอได้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ ว่าเธอเนี่ยได้เจอเหตุการณ์เผชิญหน้าที่ไม่ดีถึงสามครั้ง ระหว่างที่ไปเที่ยวในเกาหลี รู้ไหมว่ามีผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งในเกาหลีมาพูดแบบนี้กับฉัน ในขณะที่เพื่อนของฉันกำลังถ่ายรูปให้ฉันอยู่ เธอบอกว่าระหว่างที่กำลังยืน action ถ่ายรูปอยู่ค่ะ ก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดมา บอกว่า โอ๊ย ไม่เห็นจะสวยเลย และหลังจากนั้นก็มีเสียงหัวเราะประหลาดๆออกมาตามหลังค่ะ เธอบอกว่าตอนแรกที่เธอได้ยินนะเธอรู้สึกตกใจมากเลยนะ แต่คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดกับฉันมั้ง เขาอาจจะไม่รู้ว่าฉันเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า แต่ว่าการกระทำแบบนั้นน่ะ ฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลย ซึ่งรู้ไหมวันนั้นน่ะ ตลอดเวลาที่ฉันอยู่ร้านกาแฟ มันทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์เสียมากๆ แล้วฉันก็กำลังคิดว่าถ้าเกิดฉันจะเดินออกจากร้านกาแฟร้านเนี้ย ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับเขาไหม แต่ฉันก็รู้สึกว่าถ้าเกิดฉันจะเดินออกไปเนี่ย ถ้าเกิดต้องเผชิญหน้าและต้องพูดคุยกับเขา ฉันก็พร้อมนะ แต่ว่าเหตุการณ์กลับกลายเป็นยังไงรู้ไหม อยู่ดีๆก็เหมือนกับว่ามีชายสูงอายุสามคนน่ะ เหมือนกับแบบเป็นคนลักษณะเดียวกันเลย เราทุกคนน่ะก็ใส่แมสเหมือนกันด้วย ฉันก็เลยไม่รู้ว่าฉันจะต้องไปคุยกับคนไหน แล้วก็ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากคุยผิดคนน่ะ ฉันก็เลยแบบทำตัวเฉยๆ แล้วก็เดินจากไปเลยดีกว่า และหลังจากนั้นฉันก็แบบลองหันกลับไปดู อ๋อ ฉันรู้แล้วว่ามีคนนึง คือมีชายชราคนหนึ่งท่าทางแปลกๆ เหมือนกับว่าจ้องฉันตลอดเวลาเลยนะ ตอนที่ฉันกำลังจะเดินออกจากร้านกาแฟอะ คือแบบมองฉันไม่หยุดเลย คือเอาจริงๆนะตอนนั้นน่ะ ฉันก็ไม่รู้เลย ว่าฉันไปทำอะไรผิดใส่เขาหรือเปล่า หรือบางทีการที่ฉันไปยืนถ่ายรูปเนี่ย อาจจะทำให้คนที่แบบสูงอายุอะเขาไม่สบายใจหรือเปล่าตรงนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็นี่เป็นแค่เหตุการณ์แรกเท่านั้น อีกเหตุการณ์หนึ่งคือฉันกำลังไปซื้อของอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ และฉันก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างจะแย่ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามีอาการป่วยนิดนึง แต่จริงๆก็ไม่ได้แบบป่วยมากขนาดนั้นนะ คือเวลาร่างกายเรารู้สึกว่าไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ หน้าตาเราก็จะแบบอาจจะดูไม่ค่อยสดใส แล้วก็ดูเหมือนกับคนป่วยประมาณเนี้ย ซึ่งในเกาหลีอ่ะ ถ้าเกิดอาการแบบเนี้ยก็ซื้อยากินเองได้ คราวนี้พอฉันเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ ฉันก็เลยถามผู้ชายในร้านนั้น บอกว่าแบบเออสวัสดี ฉันไม่ได้อยู่ในเกาหลี ฉันก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆลักษณะเนี้ย ฉันควรจะซื้อยาอะไรดี คราวนี้ผู้ชายที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ น่าจะอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีประมาณนี้ เขาก็มองมาที่หน้าฉัน แล้วก็ถามว่า แล้วคุณจะมาถามฉันทำไม ฉันไม่ใช่เภสัชกร จะมาถามอะไรแบบนั้นฉันไม่ได้หรอก เธอบอกว่าเหตุผลที่เขาตอบมาแบบเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าฉันพูดไปว่าฉันไม่ได้อยู่ในเกาหลี แต่ฉันคิดว่าการที่ตอบแบบนั้นกับลูกค้าเป็นการกระทำแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคำพูดที่หยาบคายมากๆเลยนะ ฉันรู้สึกว่านั่นน่ะเป็นวิธีที่แย่มากๆ จริงๆแค่ถามคำถามแบบนั้นไม่ควรจะแสดงกิริยาที่แบบเหมือนกับว่าหยาบคายออกมาลักษณะแบบนั้นเลย นี่แหละคือสองเหตุการณ์แล้วนะที่ฉันเจอกับคนที่เรียกว่าแบบสูงอายุในเกาหลีใต้และยังไม่พอมีอีกครั้งหนึ่งฉันไปเจอเหตุการณ์เนี้ยฉันกำลังไปที่ร้านไดโซะคือตอนนั้นฉันอยู่กับเพื่อนคนไทยเพื่อนของฉันน่ะยืนอยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงเกาหลีคนหนึ่งเดินเข้ามาเธอพยายามจะผลักเราให้แบบพ้นไปจากทางเดินของเธอประมาณนั้นเลยนะแล้วก็แบบไม่ให้ลงทะเบียนด้วยฉันงงมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นคือแบบเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่หน้าแคชเชียร์เลยนะแล้วที่สำคัญแคชเชียร์ที่อยู่ตรงนั้นน่ะก็ไม่พูดอะไรขึ้นมาสักคำเลยนะไม่แม้แต่พูดคำว่าทักทายสวัสดีอะไรไม่มีเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีคนเกาหลีมาแซงหรือว่าแบบมาเบียดคนอื่นน่ะจะต้องบอกว่าคุณจะต้องไปต่อท้ายแถวนะคะเพราะว่ามีคุณผู้หญิงสองคนเนี้ยเขามาอยู่ก่อนข้างหน้าจริงๆเนี่ยแคชเชียร์ควรจะพูดแบบนี้แต่แคชเชียร์ก็แบบทำท่าทางเฉยเมยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากนั้นยังไม่พอแคชเชียร์ที่ร้านไดโซะยังคิดเงินให้กับผู้หญิงเกาหลีที่มาแทรกแถวเราด้วยนะคือพอฉันเห็นแบบเนี้ยฉันรู้สึกตกใจมากเลยไม่คิดเลยนะว่าเรื่องแบบเนี้ยจะเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปกติในเกาหลีใต้ฉันรู้สึกว่าฉันแบบเจอ culture shock ที่รับไม่ได้จริงๆซึ่งการไปเที่ยวเกาหลีในครั้งนี้นะทำให้ฉันได้บทเรียนเลยแหละว่าคนสูงอายุที่เป็นคนเกาหลีส่วนใหญ่อะคือการที่คนอื่นเขาเคยเล่าให้ฟังว่าแบบคนสูงอายุเกาหลีไม่ค่อยมีมารยาทหรือแบบชอบแสดงกิริยาที่หยาบคายออกมาต่อหน้านักท่องเที่ยวฉันเข้าใจแล้วแหละน่าจะเป็นแบบนี้แน่ๆเลยและที่สำคัญนะฉันรู้สึกว่าฉันรู้สึกอายแทนน่ะทั้งๆที่ฉันเป็นคนเกาหลีนะแต่ว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ฉันรู้สึกว่าแย่มากๆบางทีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่คนเกาหลีที่เป็นคนสูงอายุเท่านั้นนะยกตัวอย่างผู้หญิงที่อยู่แคชเชียร์ที่ในร้านไดโซะอะก็ไม่ได้เป็นคนแก่เลยนะเป็นคนธรรมดานี่แหละฉันรู้สึกว่าในเกาหลีเนี่ยทำไมถึงแบบจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงเชื้อชาติดูก่อนว่าเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นฉันอยากจะออกมาพูดตรงนี้ว่าครั้งต่อๆไปหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่กำลังจะไปเที่ยวเกาหลีหากคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็อย่าไปใส่ใจเลยนะอยากให้แบบมองข้ามมันไปอย่าไปสนใจเลยว่าแบบคนสูงอายุในเกาหลีเขาจะมาแสดงกิริยาหยาบคายอะไรกับคุณยังไงก็แล้วแต่วันนี้ฉันแต่งหน้าเสร็จแล้วแหละมีเรื่องมาแชร์เท่านี้บายบายโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะมาดูต่างชาติคนแรกเขาใช้ชื่อว่าจังเลิฟเขาบอกว่าฉันเคยเจอคนสูงอายุในเกาหลีทำให้ประสบการณ์การท่องเที่ยวของฉันเรียกว่ากลายเป็นนรกเลยแหละฉันคิดว่าตอนแรกเนี่ยทริปเที่ยวเกาหลีจะเป็นทริปพิเศษที่สุดเพราะว่าฉันอยากจะนั่งรถไฟใต้ดินแต่แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันก็รู้สึกว่าครั้งเดียวพอดีกว่า อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ สาวสวยต่างชาติใช้ชื่อว่าลิสคิม บอกว่าเหมือนกับว่ามีผู้หญิงสูงอายุมาเรียกฉัน เธอเรียกฉันว่าแม่มด แล้วเธอก็หัวเราะใส่ฉัน ฉันก็เลยตะโกนใส่เธอไปเลย ให้เธอนั้นรู้สึกอับอายซะบ้างอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เป็นชาวต่างชาติใช้ชื่อว่านิกเคม เขาบอกว่ามีผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง อยู่ดีๆก็มาทุบที่ด้านหลังของฉัน ระหว่างที่ฉันกำลังจะขึ้นรถไฟใต้ดิน เขามาทุบหลังฉัน เพราะว่าเขาอะพยายามจะแย่งที่นั่งฉันนั่นเองอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าแจมอส เขาบอกว่าฉันเคยเจอประสบการณ์กับคนสูงอายุเกาหลีนี่แหละ ตอนนั้นฉันอยู่ที่สนามบิน ขอบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นเรื่องที่น่าละอายมากๆ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฉันยืนเข้าคิวของฉันอยู่ปกติ อยู่ดีๆ ก็มีผู้สูงอายุเกาหลีมาตัดหน้าฉัน แล้วก็บอกว่าฉันจะต้องได้คิวก่อน ฉันรู้สึกว่าแย่มาก ทำไมไม่ไปต่อหลัง ฉันก็เลยตะโกนใส่เขา แล้วก็ตอบว่า no อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าลีน่าโรซาบอกว่าฉันไปเที่ยวปูซานเมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ฉันรู้สึกดีใจมากที่มีผู้สูงอายุที่นั่นน่ะทำดีกับเรา ฉันคิดจริงๆนะว่าการท่องเที่ยวในเกาหลีใต้ ถ้าเกิดไปเที่ยวในโซนรอบนอกที่ไม่ใช่กรุงโซล น่าจะมีบรรยากาศที่ดีมากกว่านี้ ฉันรู้สึกว่าที่ปูซานน่ะ คนเกาหลีส่วนใหญ่น่าจะมีความเครียดน้อยกว่าคนที่อยู่ในเมืองหลวงอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าเบลจอยส์ บอกว่าเธอมีประสบการณ์ที่โดนผลักออกจากแถว ฉันรู้สึกว่าหลายๆครั้งอ่ะทำให้ฉันงงมากๆเลยนะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าเป็นการไปเที่ยวเกาหลีที่แบบแย่มาก ฉันยืนอยู่ดีๆทำไมจะต้องมีคนผลักฉันออกจากแถวด้วยก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างต่อคิวซื้อของ ระหว่างต่อคิวที่ร้านสะดวกซื้อ ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมผู้คนที่นี่ถึงไม่มีวัฒนธรรมกันเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่ามิดเฟรเซอร์ เขาบอกว่าฉันเคยเจอคนสูงอายุที่ทำกิริยาหยาบคาย สองสาม คน ตอนที่ฉันไปเที่ยวเกาหลี ฉันรู้สึกว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้ แต่ว่าเวลาฉันเจอคนแก่ มีรอบหนึ่ง ฉันกำลังยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้ววันนั้นฝนก็ตก ฉันก็แชร์ร่มให้เขานะ ฉันรู้สึกว่าถึงแม้จะมีบางคนที่ทำกิริยาหยาบคาย แต่ฉันก็ยังเป็นของฉันอย่างนี้แหละอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าดุนได เขาบอกว่าฉันไปเที่ยวเกาหลีเมื่อเดือนที่ผ่านมา ฉันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมากมายเลยแหละ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจา หรือว่าการกระทำที่หยาบคาย จริงๆเนี่ย ฉันรู้สึกว่าตอนไปเที่ยวเกาหลี ฉันชอบนะ เพราะว่าฉันชอบอาหารเกาหลี และวัฒนธรรมเกาหลีก็มีอะไรสวยงาม แต่ว่าหลังจากที่ฉันเจอเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันพอแล้ว คงจะไม่ได้ไปเที่ยวเกาหลีอีกแล้วแหละ